กระจกเหมือนแสงจันทร์
วิกฤตอาจจะเป็นโอกาส โชคชะตาอยู่ในมือของเราเอง
โอ้ดอกบัวบานฉ่ำกลางน้ำใส จะน้ำไหลน้ำนิ่ง ยิ่งล้นหลาม
กลียุคที่ยุ่งเหยิง อสูรแห่งนรก ผู้ใดกล้าแข่งกับข้า
พยัคฆ์สะเทือนปฐพี
ควบคุมแผ่นดิน
กวาดลมเศษเมฆ
สงครามผาแดง
กระจกเหมือนแสงจันทร์ สะท้อนความจริง
มดก็แค่เป็นมด มักโลภและกลัวความตาย
กระจกเหมือนแสงจันทร์ สะท้อนความจริง เจ้า อย่าคิดว่าจะรอดได้
ต้อนรับปีใหม่ด้วยความสุขสันต์
ฝากดวงดาวกับนภา
หมูทองนำเทศกาลวัน
หมูทองนำโชค
ฝาก
ไหว้
มา
บอกเธอว่า
มาแล้ว
ข้าวเหนียวนุ่มนิ่มหอม
ขอให้ทุกๆบ้าน
ถึงเธอ
กระจาย
มีความ
จัง
วันเดือนปีวันเดือนปี
เทศกาลเป็นแค่เพียงสายลมผ่าน
คนหนึ่งชอบศิลป
ปิดตาข้าได้
หวังว่ารักครั้งนี้พฤกษชาติทัศนา
จะคนหนึ่ง วันเดือนปีเป็นแค่เพียง
ชูกิ่งก้าน
ทุกครั้งที่คิดจะได้เจอ
หมูทองนำ
ใจข้าตื่นเต้นยิ่งนัก กระจกเหมือนแสงจันทร์สะท้อนความจริง เจ้าอย่าคิดว่าจะรอดได้ หมูทองนำโชคมาแล้วขอให้ กระจกเหมือนแสงจันทร์สะท้อนความจริง เหมือนความเพ้อฝัน ปลดปล่อยอดีตลอยไปกับสายลม